ส
ยินดี
วัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ท่าน ยินดี
ก็
ก็
ไม่ใช่ดินดี ก็ต่อจากปาโก้ก็จะจะเป็นเอาชีวิตรอดนะคะ
ใช่
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือ
ดังงูกับนกกระจอกเทศนะ
ตัด ใช่ แล้วเราก็ได้ทำการนิทานดาบแบบโอ้ my god
ผมก็เหมือนกัน
รู้ไหมว่า ทำไมเราทำได้ขนาดนี้ เพราะว่าเรามี เฮเดเดเด แล้วก็สมุด enchant เพียบเลย
ของ ผมนะ ภาษามันเปลี่ยนไปหน่อยนะ
แต่เฮียยังเห็นเป็นภาษาไทยอยู่ แล้วเราก็ บอกอย่างที่บอกคลิปนั้นก็ หมูมันจะกลายเป็น
ยี่
ไม่ใช่ยี่
กันยี่ นึกว่ากันยี่ เอานึกว่ากันยี่
ให้มันหลบฝน โอเคก็วันนี้ ตามชื่อคลิปเลยนะ เราจะ มาทำฟาร์ม ทำฟาร์มข้าว แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาก่อน
ข้าว เมล็ดข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่ง โอ้ใช่ใช้ใครแบบนี้
เนี่ยกระดูกเราหกสิบสี่อันแล้วนะ
แต่ว่าไม่มีหมาป่าสักตัว เพราะว่าคลิปแรกที่เป็นเอาชีวิตรอดตาต้าฆ่าไปหมดไง
เออก็จริง
<laughs>
ขอโทษขอโทษที
โอเคก็เดี๋ยวเราเอาข้าวสาลีทั้งหมดในบ้านไป
เนี่ยเขาขอโทษทีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมี มีสี่อันเหรอ
ฮะ
มีสี่อันเองเหรอ
อะไรสิ
เอาจับไป
เออ ขอบคุณ ขอบคุณมากสำหรับจอบ
โอเค นี่ ทำทำเหมือนดาบเพชรไม่ได้
ไหนจอบ
ก็นั่นไงจอบที่ตัวเองถืออยู่เนี่ย โอเค โอเค โอเคโอเค
อยู่กล่องไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่กล่องไหนจอบเนี่ย
ก็โยนไปแล้วไง แล้วมีหกอันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพัฒนานะ เอ่อทำตรง ตรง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 
เมล็ดพืช
ตรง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 อืม
ทำตรง
ตรงนี้ละกัน ช่วยตัดต้นไม้ได้นะ
เฮ้ยเขามีเลื่อยอยู่พอดี
เลยเพชร
เออก็จริง
เฮ้ย ให้ฉันขึ้นไป เดี๋ยวเอาถังน้ำมาด้วยสองอัน มีถังลาวาด้วยในบ้านอ่ะ
เนี่ยตรงไหนนะ
เดี๋ยวพาไป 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 เดี๋ยวหยิบอุปกรณ์ก่อน
แล้วหมู่บ้านไปไป
ขอยืมโต๊ะครับหน่อย
ไอหมู่บ้านเราเขียนใหม่มา ไหนมา
ทำไมอ่ะ
ไหนไหนยี่
เออ
วันไหนไหน
มีโต๊ะครับอยู่แล้ว
วันไหนหน้ายี่สุดๆฮะ ฉันถึงต้องฆ่าได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ หมูมันน่าสงสารหรอก อยากฆ่ามันดี มันสูญพันธุ์มั้ง
เนี่ยเขามาตัดออกมาตัด
เอ๊ะ เมื่อกี้จะเอาอะไรเนี่ย อ่า เอา เอา เอาถังน้ำไง ใช่ ถังน้ำ นี่ถังน้ำหนึ่งอัน ตาต้ามีถังน้ำมีหนึ่งอันเปล่า
ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้โห เปลืองเหล็กบ้านเราอะ แต่เราจะไม่ค้าเราจะหา เออ ในนี้ปะ ก็มีแต่ไม่อยากอะ เปลือง ฮัลโหล ถังน้ำมีไหมเนี่ย เราต้องมีถังน้ำปะ
เขามีเศษตุพับ
อ๋อ เจอแล้ว ถังน้ำอีกอันหนึ่ง นี่มีถังน้ำสองอัน
ไปตักน้ำมาสิ
ใช่ เดี๋ยวไปตักน้ำ
ตักน้ำหน้าบ้าน
ตักน้ำหน้าบ้าน เราจะทำน้ำ infinity
ได้มาสองอันแล้วใช่ไหม
ใช่
รออยู่นะ เขาเบื่อฝนมากที่สุดในโลก
เฮลโหล ฝนมาทำไมอ่ะ
การ์ตูน เฮ้ย เนี่ยที่เขาเห็นตัวการ์ตูนที่ฉลาดด้วย
โอ้ย นั่นเป็นเฟนไง แล้ว
แล้วอะไร
ไอ้ยะ สองตัวเนี้ย มันชอบเดินมาจริงๆ นี่ ถือ ถือนี่ไม่ได้เลย อ่ะ แล้วก็ไม่เดินตามด้วย ไอ้ยะ ช่วยกันเขี่ยไปเก็บเร็ว อย่าตกอีกนะฝนเนี่ย รำคาญ ไข่ ไม่ได้ เก็บเก็บ ลงมา ลงมา เออ
มันกอด
คลิป ฮะ
มันกอดกัน
ตามมา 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 เฮ้ย ตาม ตามมา
ก็ตากเหมือนเปลือก เห็นเขาถึง
เออ
เอาเอาเขาฆ่าด้วยขวานตึ๊ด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 
เดี๋ยว ข้ามไม่ได้หรอก เพราะว่าเฮียปิด
เนี่ยขอเขา ขอเขาไปฟาร์มหินก่อน
เออไม่ต้องมั้ง
แล้วเขา
เดี๋ยวมืดพอดีอะ ระวังตกลาวาด้วยนะ ขึ้นมาได้เลยแล้ว บอกว่าให้ขึ้นมา เดี๋ยว เดี๋ยวขี้เกียจ เฮ้ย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 อยู่เฮ้ยอยู่ขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็ เสียเวลาหกนาทีแล้วอ่ะโอ้
แค่หกนาที
แล้วตาตาข้าวหมูจริงๆด้วย
หมูได้อยู่ในฟาร์ม ว้าว
ปล่อยมันไว้ดี นี่ตรงนี้ตา
ไหน
โอ้โห
เราไก่บ้า
ข้าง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 ๆฟาร์มต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ เห็นเงานะ
โอ้ยเห็นเงาเลย
เห็นตาโดดด้วย เออเราว่าเราไปนอนกัน เฮ้ยอยู่ นอนนะ ไม่ใช่ตื่นมาโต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 
ดูงำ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 
อย่าตามมา เอ้ย นอน อย่าเล่นนะเนี่ยอัดคลิปอยู่นะ นอน บอกว่าให้นอนไง
เฮ้ยตกใจ
บอกว่าให้นอน
นกกระจอกเทศ
นอน
นกกระจอกเทศป่ะ
นอน นอน เออ เฮ้ย หยุดหยุดหยุดอย่า อย่า อย่าเออเอาละไป ไปเราไม่ต้องลุกตื่นลุกตื่นลุกตื่นอีกนะ มานี่
ไม่ เราเล่นกับไฟ
ทำไมก็จะเตะออกจากแมปแล้วก็เริ่มคลิปใหม่
เนี่ยอยู่อยู่ความต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ ข้างๆความต้นไม้เนี่ย ตรงนี้เลย แต่ว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
ไอ้สี่บาท
ฮะ ไหนดูดิมันขายอะไร ถ้าขายมาเกสีเทาเอ้า เราไม่ต้องซื้อจุดเกาะเพชรนะ
ไม่ เราอยากได้จุดเพชร
ไม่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 งานคีก็ตัก แบบ ก็เลเวลเหลือเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่ก็อย่าไปซื้อดิ อายคนฝ่ายแก
มันผ้าใส่กระโปรง
นั่นมันกางเกงไหนมากตาต้าลองทำท่ากดดิ ทำท่ากด กิ๊ก โอเคก็ แป๊บนึงนะ เออเราเอาถุงน้ำมา เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวนะ อืมทำแบบนี้ก่อน บอกว่าไม่ใช่แบบนี้ไง เฮ้ย บอกว่าไม่ใช่แบบนี้ไง ช่วยช่วยขุดดินหน่อยดิ
เขาไม่มีที่ขุดดินเลย
บ้าบอก
กิกะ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  เฮียขอเขาไปเอาที่บ้าน มันมีเยอะเกิน
เออไปเอาที่บ้านเลย
ฮะ
ไปเอาที่บ้านเลย
เฮียนอนไปก่อน
ไม่มีที่นอน
การสมมติว่านอนอย่างไง ฮะ
อืม สลับแค่นี้น่า น่าจะพอโอเค ขั้นตอนแรกเราต้องทำ
ไอติม
ให้ให้พื้นมันนี่ก่อน
ขอเรียกตัว
เอาใหญ่ๆเลยเนาะ คอมเมนต์มาด้วยใหญ่หรือเล็ก คลิปนี้ขอ ขอร้อยซับอะ ภายในสี่วัน โอเค
ภายในหนึ่งวันก็ได้
เออหนึ่งวันก็น่าจะดี ขอร้อยซับนะ
ใช่
ถ้าจะมาทำคลิปต่อ
เออ
ขอร้อยซับนะ
ใช่ ใช่
ถ้าร้อยซับเมื่อไหร่จะมาทำคลิปแต่ถ้าไม่ร้อยซับก็ไม่มาหรอก
ใช่
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ซับไลค์ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ไลค์ไลค์
กระดิ่งแมว
ไม่พังเดี๋ยว วัด
เนี่ยเขาได้ที่ขุดดินเอ็นท้ายมาแล้ว
ช้านอะไรอ่ะ
เอ็นทานเหรอ
ขุดอย่างแม่นยำหรือเปล่า
ไม่รู้
ลองลองขุดดิขุด เออเอามาได้ อืมเมื่อกี้เมื่อกี้อันเมื่อกี้มันพัง ขอ ขอร้อยไลค์ได้ไหมคลิปเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปเอาที่ขุดดินใหม่ให้ไหม
ขอเอาร้อยไลค์
ไม่หรอกไม่เอาให้
โอ้ทำไมอ่ะ ขอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเขาช่วยกดไลค์
โอ้ไม่ต้องกดก็ได้ มี channel ของตัวเองก่อนก็ได้
นี่ขอเขาขุดดินมั่งสิ
อ่ะขุดขุด
น้องอย่าเตะมาด้วย น้องอย่า เตะน้องวอปปี้ออกด้วย
ทำไมอ่ะ เฮ้ กันไว้ก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องขุดต่อ อ่าเดี๋ยว
ก็ได้เกหกบอก
ต่อไปก็
กัน
เฮ้ยไม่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  อ่ะแบบนี้ก็ได้
กันตรงนี้เอาไว้ เนี่ยค่ะ
ก็ขุดขุดขุด
ขวาเขาขุด
ขุดเท่าที่ต้องการเลย ว่า ว่าแต่ตาต้าจะทำอะไรก็ พอแล้วขุดถึงแล้วก็ให้พอแล้ว พอแล้ว โอ้ยทำไมเราดอยดินจังเนี่ยเฮ้ยไม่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 ต้องขุดแล้วไม่ต้องขุดแล้วใจเย็นใจเย็นบอกว่าใจเย็นไง เฮ้ยตาต้าอย่าดื้อดิคิดเลยนะ อ่า อย่าขุดอีกนะ อยู่นิ่งๆนะ เออ แล้วก็
แล้วเขาขอไปกั้นหน่อย
กั้นอะไร
กัน
กั้นหมู
อันเนี้ย เขาไม่อยากเก็บดินเอาไว้ในตัว
ก็ได้แต่ว่ามันจะยากในการเข้า อืม อืม ทำเหมือนฟาร์มต้นไม้เลยอะ
เขาเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงฟาร์มเนี้ย ทำเหมือนฟาร์มต้นไม้ดิ ทำไปเรื่อยๆ
งั้นขอเขาขุดดินอีกนิดนึง อีกสองอัน
นี่ใครบอกว่าให้ทำ เอ๊ะ วะ โอเค โอเค
เสร็จแล้ว
โอเคมันนิ่งละ
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้เปิดระบบแสงนี่มันดูน้ำยากมากเลย ถ้าช่วยดูน้ำหน่อยนะว่ามันนิ่งหรือไม่นิ่ง
ฮะ ไม่นิ่งเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวอ่ะ ทำไมเทน้ำมันใช้เวลานานจัง งง
เนี่ยเขาบอกว่าให้ปลูกสามได้แหละยังมีเมล็ดพืชกี่อันอ่ะ
หก แล้วตา
เออ สี่ เขาปลูกหมดเหรอตรงเนี้ย
เอ่อ
ฮะ
โอเคมันนิ่งอะ มั้ง ใช่มันนิ่งอะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปหาเมล็ดพืชในบ้านก่อน
เอามาให้หมดเลยนะมาเมล็ดข้าวสาลีนะ
อ๋อได้ จัดไป
รู้จักปะข้าวสาลีอะ
รู้จัก
ที่เราปลูกหน้าบ้านอะ
อ๋อ รู้จัก ตั้งนานแล้ว ตั้งหนึ่งปีที่แล้ว
เหรอ
ใช่
แต่ว่าตอนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะต่อบล็อกขึ้นฟ้าแปะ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 
ใช่ ตอนนั้นเขายังเด็กอยู่อะ
ไม่เขาเขาไม่ได้เรียกว่าเด็กเขาเรียกว่าเล่นหมวก
เออก็จริง เขาลืม อืม
เฮ้ย เฮ้
ไม่มีเลยสักอันนึงเลยอะ
ยพี่เดช จริงเหรองั้นก็หมดบ้านแล้วอ่ะ งั้นก็หมดบ้านละ
เฮ้ยเขาเจอสวิตช์
สวิต ตาคาบมาเองป่ะ
เออหน้า หน้าเขาครับนะ
โอ้โห เอาจริงๆนะ หินมันน้อย
ก็ที่ฟาร์มหินหน้าบ้านนี้
เออจริง มีแล้ว
ยังไม่มีเลยสักอันนึงโอ
งั้น้ก็หมดบ้านละ เดี๋ยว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 มีสแลบในบ้านไหมเนี่ยสแลบหิน
เดี๋ยวเขา
เอาจริงๆนะปรับต้นไม้ต้องสามวันอะเสร็จ
เนี่ยเขามีกองหินอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่สามวันสามวันในมินิว
เขามีกองหินอยู่
จริงเหรอ ที่เราขุดกันนี่มีด้วย ฮ่าฮ่ามี มีมีสแลบด้วย
เนี่ยขอเขาคราฟก่อนได้ไหมเนี่ย
ครับอะไรนะ
รับสแลบไง หัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราทำฟาร์มแตงโมทำฟาร์มอะไรได้
เนี่ยเขาคราฟให้หมด
จะว่าไปมันเล็กเกินไปปะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาขยายละกัน ว่างๆเดี๋ยวมาขยาย
เนี่ยเขาเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ได้สแลบมาเยอะเลย
จริงเหรอ
จริง เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังนี่อยู่ ตอนนี้กำลัง
แถมเรายังมีสแลบ
เสร็จแล้วนะมาดูได้เลยนะ
เนี่ยเด็กหนึ่ง เนี่ยอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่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 เอาตอนที่เก้าเหรอ มันจะมืดแล้วนะ
เขามีแล้วเขามีเยอะด้วย
โอเคแค่เราวางเราก็จะเสร็จคลิปแล้วเนาะ
เขามี เออ
แล้วก็ไอ้นี่ ไป
แบบแบบ เงามาเพิ่มอีก จากไหนอ่ะ
เดี๋ยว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  โอเคไปนอนแล้วก็จบคลิป โอ้โหทำไมมัน
เอาเมล็ดพืชจากหน้าบ้านเราก็ได้
เฮ้ย เอาจริงๆนะมันยังไม่โตนะ
เขาเอาจริงๆ
ไม่เอาเดี๋ยวหมดบ้าน
มันมันหมดบ้านแล้ว
เดี๋ยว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  ขอ ขอทุบหน่อยนะ
เออ
นี่ทุบอันนี้ ไม่ต้องมายุ่ง
แค่มาดู เฮ้ยขอทุบอันนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ ธงชาวนา
ถามจริง เขาได้มาอีกหนึ่งอัน
ฮัลโหลไม่มี monster เลยเหรอสักตัวหนึ่ง
เนี่ย เราได้เมล็ดพืชมาอีกหนึ่งอัน
โอเคเรายังไม่จบคลิปเพราะว่าเรายังไม่ได้ปักท็อต <laughs> เรายังไม่ได้ปักท็อต
เนี่ยเขามีท็อตพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมาค่อยไปปัก
ผักและ
ไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ ไปที่ฟาร์มข้าว ไปไปฟาร์มข้าวตอนไหนเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
เราเอาเนี่ยมองไม่เห็น
กลับมานอน
เขาเอกมา
กลับมานอน
เรามีพอยี่
แล้วก็ฝนมันก็
ตอนแรกเขามีพอสามสิบสามอัน
จริงเหรอ
จริง
ทำไมมันเยอะจังเลยอะแต่ฐานบ้านเรามันก็เยอะนะ
ก็ดีไปคาทอดดีกว่า
ไม่เอา คัด
เขาเคยเห็นแบบหนึ่งนะ
หุ้ย
เขา
หุ้ย
เขา
โอ้ยตกใจหมดนี่แน่นี่แน่ มามา
เนี่ยเขาเคยเห็นแบบหนึ่งนะ
เออหนีไปเลยสม
ที่ เอาเอาเป็นเอาชีวิตรอดจำลองนะ
เดี๋ยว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 
แล้วแล้วแล้วเขามีท็อตเยอะมากเลยกล่อง
ตาหลอดอาหารตาต้าเท่าไหร่
สิบเก้า
โอ้ เอาปลาสักตัวสองตัวไหมเนี่ย อ้าวเช้าแล้วเหรอ โอเคแล้วก็จะ ปิดคลิปแค่นี้นะ
เนื้อเลือกเขาหนึ่งร้อยแล้ว
แล้วเราไป จริงเหรอ
จริง
ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย
สวัสดี สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ กดกันเยอะๆเลย แค่นี้นะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ แล้วก็ไปจัดการ monster ด้วย แค่นี้ อ้าว ออกไปละ โอเคก็ จบคลิปแค่นี้นะครับ
แค่นี้ เนี่ยแต่เขายังมีอาทิตย์อีก
บาย บายบาย
หนึ่ง แต่เขา